พาเลาะมาเบิ่งเห็ดขมพี่น้อง แถวนี้เคยออกหลาย แต่ว่าเพิ่นก็ออกแค่รอบเดียวเนาะปีนี้เนาะบ่ได้เก็บนำเพิ่นจ้อย พ่อใหญ่อยู่บ้านเพิ่นมาเก็บ ก็ได้หลายเติบอยู่พี่น้องได้สามสี่โลอยู่ บ่มีพี่น้องบ่มี นี่แหละพี่น้องแนวพามาส่องเบิ่งหาเห็ดก็บ่อยู่ไกลเรือนดอกพี่น้องย่างมาก็ฮอดอยู่ใกล้ๆร้อยสองร้อยเมตร มาจอบเบิ่งเห็ดผึ้งขมพี่น้องฟ้าลายๆจักเห็ดหยังสิออกบ่เห็นหยังจักดอกเลยพี่น้อง ไปสิพาเมือบาดนี้ไปหาเห็ดในตู้แช่มานึ่งแซ่บๆกินดีกว่าพี่น้องไปๆๆๆป๊าดออกจากตู้แช่ใหม่ๆอายน้ำแข็งทวนๆเลยพี่น้องจ๋า ไปๆนึ่งเห็ดกินกันเฮามา มาตำแจ่วส้มต่อพี่น้องบักพริกใส่ กระเทียมใส่ตำโป๊ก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 พี่น้องบาดนี้ข้อยลืมหยังบ่น้อข้อยว่าข้อยมีแนวลืมแท้ๆพี่น้องว่าข้อยรู้แล้วข้อยรู้แล้วข้อยลืมหอม เอามาสิเอาหอมใส่บัดพี่น้องตำโป๊กๆจักหน่อยท่ากินเด้อพี่น้องเด้อแหลกแล้วบัดนี้ หาเครื่องหาแนวนัวใส่บัดพี่น้อง เห็นบ่นั่นใส่ลงไปน้ำปลาสองช้อนพี่น้อง ตามด้วย ผงนัวพี่น้อง ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลาย อันหยอดลงไปจักหน่อยพี่น้อง มาตามด้วยน้ำตาลสองช้อนพี่น้อง มักหวานก็ใส่หลายพี่น้องข้อยสิใส่อย่างละสองพอ เอามีหยังน้อบัดนี้ ขาดหยัง ขาดบักนาวลักพี่น้องข้อยลักบักนาวพ่อใหญ่มาสองหน่วย ใส่ลงไปเลยสองหน่วย มักส้มก็ใส่เพิ่มเด้อพี่น้องเด้อข้อยสิเอาแค่สองหน่วยแค่นี้ล่ะ บีบจากจากจากลงไปเลยพี่น้อง นั่นติล่ะได้ของแซ่บของนัวบ่ว่าสิมาดังไฟเดี๋ยวมาได้มาหยำซ้ำพี่น้อง เห็ดถ่านข้อยแซ่บแซ่บใส่เครื่องเบิดซุอย่างซุแนวแล้วก็โคเล่โคเล่โคเล่พี่น้อง ให้มันเข้ากันให้น้ำตาลละลาย มา ตักใส่ถ้วยใส่จานพี่น้องบาดนี้เอ๊ะเป็นตาแซ่บหายเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งแหน่ ตัก ตักตักแซ่บคักพี่น้อง ผักชีโรยหน้าจักหน่อยก่อนจ้ะ มาเตรียมตัวเลยพี่น้อง พูน ฮ้อนตวดๆน้ำแข็งละลายเบิดแล้วพี่น้อง บัดนี้เวลาเทใส่จานแล้ว เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องว่า มาเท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  เตรียมตัวล้างมือเด้อพี่น้องเด้อ พู้นน่ะ อายทวนๆ ควันตวดๆเลยพี่น้อง เป็นตาแซ่บกะด้อ เห็ดถ่านพร้อม น้ำจิ้มพร้อมพี่น้องจ๋า ลุย แต่ก่อนสิลุย ไปแต่งให้ผู้เฒ่า กินข้าวก่อนพี่น้อง มาได้ปลาย่าง นึ่งเห็ดกับแจ่ว ไปสู่เพิ่นกินพี่น้อง มามามา แซ่บบ่ทวด แซ่บแล้วว่ะ <laughs> มาพี่น้องฮอดตาเราแล้วบัดนี้ เบิด น้ำลายเหี่ยนำข้อยบ่ แซ่บคักจ้า มาเด้อ มาเด้อ